สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนันทิยามณีโชตินะคะสำหรับวันนี้นะคะจะขอนำเสนอหัวข้องานวิจัยนะคะ ในหัวข้อเรื่องความหลากชนิดของพันธุ์ปลาในลำน้ำชีสู่ความยั่งยืนของชุมชนในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ค่ะสำหรับงานวิจัยนี้นะคะมีผู้ร่วมวิจัยทั้งสิ้นนะคะสามท่านนะคะก็คือตัวดิฉันเองนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนันทิยามณีโชตินะคะ เป็นหัวหน้าโครงการนะคะ แล้วก็ท่านที่สองก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิภาศักดิ์คงงามนะคะท่านสังกัดหลักสูตรนะคะวิทยาศาสตร์บัณฑิตชีววิทยานะคะและท่านที่สามก็คือท่านอาจารย์นิชาภาเฉตรการนะคะท่านสังกัดหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งทั้งสามท่านนะคะก็คือสังกัดคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะสำหรับโครงการวิจัยนี้นะคะได้รับ งบประมาณสนับสนุนนะคะจากวช.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ค่ะสำหรับหัวข้อแรกนะคะจะขอนำเสนอในเรื่องของบทนำของโครงการวิจัยนะคะก็คือ ลำน้ำชีของเราเนี่ยนะคะมีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาพนมดงรักหรือที่เราเรียกว่าเทือกเขาพนมดงรักนะคะ ซึ่งเป็นลำน้ำที่ทำประโยชน์แก่ประชาชนนะคะ ประชากรที่ใช้ประโยชน์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นประชากรชาวเขมรและกูยนะคะมีทิศทางการไหลของน้ำนะจาก การไหลไปทางทิศเหนือนะคะซึ่งเป็นเขตแดนแบ่งระหว่างจังหวัดสุรินทร์กับจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งมีความยาวทั้งสิ้นโดยประมาณนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรนะคะซึ่งในอดีตเนี่ยลำชีแห่งนี้นะคะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะมีความหลากหลายทางทรัพยากรชีวภาพค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็เป็นจัดเป็นแหล่งน้ำคุณภาพดีเลยทีเดียวนะคะซึ่งลำน้ำชีเนี่ย พักหลังๆมานะคะได้รับผลกระทบจากการใช้ประโยชน์จากชุมชนบริเวณรอบข้างอย่างมากนะคะก่อให้ความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำที่เคยมีในอดีตเนี่ยก็ลดน้อยลงนะคะซึ่งงานวิจัยนี้นะคะผู้วิจัยจึงได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานนะคะของความหลากชนิดของปลาบริเวณลำน้ำชีนะคะโดยการสำรวจและรวบรวมนะคะชนิดพันธุ์ปลาสองสถานีนะคะเพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในเรื่องของชนิดพันธุ์ปลานะคะให้คนในชุมชนและในท้องถิ่นนะคะได้ศึกษานะคะแล้วก็อีกทั้งได้ให้ชุมชนนะคะได้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรที่มีคุณค่านะคะในชุมชนนั้นๆนะคะซึ่งสองสถานีที่พูดถึงนะคะก็คือในเขตพื้นที่ของ บ้านอาลอนะคะแล้วก็ เขตอีกพื้นที่หนึ่งก็คืออยู่ในเขต พื้นที่วังทะลุนะคะเดี๋ยวจะได้กล่าวในลำดับถัดไปนะคะ สำหรับนะคะวัตถุประสงค์ของงานวิจัยนี้นะคะก็เพื่อศึกษาความหลากชนิดของพันธุ์ปลาในลำน้ำชีนะคะบริเวณตอนกลางจนถึงตอนปลายของสายน้ำลำน้ำชีนะคะในจังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะสำหรับวิธีดำเนินงานวิจัยนะคะเเราจะแบ่งนะคะเป็นลักษณะพื้นที่ที่ศึกษานะคะก็คือสองสถานีนะคะอย่างเช่นที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะซึ่งจะเห็นใน สไลด์นะคะจะเห็นว่ารูปดาวเนี่ยคือสถานที่เก็บตัวอย่างเป็นสถานีแรกนะคะและก็รูปสามเหลี่ยมสีแดงนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์นะคะสถานีที่สองนะคะซึ่งสถานีแรกเนี่ยนะคะจะเป็นบริเวณเป็นกลางสายน้ำนะคะบริเวณพื้นที่ของบ้านอาลอโดนแบนนะคะตำบลนาดีอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะส่วนสถานีที่สองเนี่ยเป็นสถานีที่เอ่อเป็นสถานที่เก็บตัวอย่างนะคะบริเวณที่สองบริเวณ บริเวณนี้นะคะจะเป็นบริเวณปลายสายน้ำนะคะอยู่บริเวณบ้านตากลางนะคะซึ่งบริเวณตรงนี้เราจะเรียกว่าวังทะลุนะคะที่มีแม่น้ำแม่น้ำมูลนะคะไหลผ่านบรรจบกับลำน้ำชีตรงนี้นะคะเอ่อซึ่งจะอยู่ตั้งอยู่บริเวณบ้านตากลางนะคะตำบลกระโพอำเภอท่าตูมนะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งการเก็บงานวิจัยครั้งนี้นะคะพื้นที่ที่ศึกษาเนี่ยก็จะครอบคลุมนะคะพื้นที่บริเวณตอนกลางและตอนปลายของสายน้ำนะคะส่วนสำหรับ ตัวอย่างที่ระยะเวลาในการเก็บนะคะจะเก็บ ทั้งหมดเนี่ยสองช่วงเวลานะคะก็คือฤดูฝนนะคะ เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะแล้วก็ฤดูหนาวนะคะก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดถึงเดือนมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะโดยการเก็บตัวอย่างเนี่ยจะเก็บเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนสำหรับวิธีการเก็บนะคะก็จะเก็บตัวอย่างนะคะโดยใช้ข่ายดักปลานะคะ ขนาดช่องตาเนี่ยมีขนาดตั้งแต่สองเซนติเมตรนะคะสองเซนติเมตรสามเซนติเมตรสี่เซนติเมตรจนกระทั่งถึงห้าเซนติเมตรนะคะแล้วจากนั้นก็จะมีการจดบันทึกนะคะและแยกชนิดของปลาที่เก็บได้นะคะ ถ่ายรูปปลาในสภาพสดนะคะจากนั้นก็ตรึงด้วยน้ำยาฟอร์มาลีนนะคะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนำไปแยกชนิดตัวอย่างปลานะคะณห้องปฏิบัติการชีววิทยานะคะคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะ โดยใช้เอกสารประกอบการแยกนะคะของชวลิตนะคะโคดแลตเรนบอตสมิธนะคะ รวมทั้งเอกสารชนิดปลาที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะโดยบัญชีรายชื่อชนิดปลาที่สำรวจพบนะคะจะจัดลำดับทางอนุกรมวิธานตามระบบของนิวสันนะคะ ค่ะสำหรับผลการดำเนินการวิจัยนะคะ ผลการสำรวจและเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะพบปลาจำนวนทั้งสิ้นนะคะแปดอันดับสิบเก้าวงสี่สิบเจ็ดชนิดนะคะ จากทั้งสองสถานีในทั้งในทั้งช่วงฤดูฝนและช่วงฤดูหนาวนะคะโดยพบชนิดปลาในอันดับไซพรินิฟอร์มนะคะเป็นอันดับปลาตะเพียนนะคะมากที่สุดถึงยี่สิบสองชนิดนะคะแล้วก็รองลงมาคือปลาในอันดับ Perciformes นะคะหรือว่าวงอันดับอันดับปลากระพงนะคะจำนวนสิบชนิดนะคะแล้วก็อันดับ ไซรูริฟอร์เมสหรือว่าเป็นปลาอันดับปลาหนังนะคะเจ็ดชนิดนะคะซึ่งพบว่าปลาในวงไซพรินิดีเนี่ยนะคะหรือว่าวงปลาตะเพียนเนี่ยเป็นวงที่มีจำนวนมากที่สุดถึงสิบแปดชนิดนะคะแล้วก็รองลงมาคือวงโคบีตอยดีนะคะหรือว่าเป็นวงปลาหมูนะคะพบทั้งสิ้นนะคะสี่ชนิดนะคะ ค่ะ ปลานะคะจำนวนทั้งสิ้นที่พบนะคะแปดอันดับสิบเก้าวงสี่สิบเจ็ดชนิดนะคะก็แปดอันดับนั้นนะคะก็คืออยู่ในสไลด์นะคะก็คือปลาในอันดับแรกที่เราจะพูดถึงก็คือวง เบลอนิฟอร์เมสนะคะก็คืออยู่ในพวกตระกูลของวง กระทุงเหวนะคะซึ่งพบในแหล่งน้ำครั้งนี้นะคะก็คือพบหนึ่งชนิดนะคะแล้วก็ อันดับที่สองนะคะก็คือปลาในอันดับไซพรินิฟอร์เมสนะคะก็คือได้แก่วงปลาตะเพียนนะคะซึ่งพบครั้งนี้นะคะสิบแปดชนิดแล้วก็วงปลาหมูนะคะสี่ชนิดนะคะแล้วก็อันดับที่สามนะคะปลาในอันดับออสซิโกกรอสซิฟอร์มนะคะก็คือเป็นวงปลากรายปลาตองนะคะพบทั้งสิ้นสองชนิดนะคะแล้วก็ปลาในอันดับพูรอนซิติฟอร์มนะคะก็คือวงปลาลิ้นหมานะคะซึ่งพบครั้งนี้หนึ่งชนิดนะคะแล้วก็ปลาในอันดับ Perciformes นะคะ ตระกูลปลาแป้นแก้วนะคะพบหนึ่งชนิดปลาวงปลาหมอเทศนะคะหนึ่งชนิดแล้วก็ปลาวงปลาช่อนนะคะพบถึงสามชนิดเลยนะคะแล้วก็วงปลาหมอสีหนึ่งชนิดนะคะวงปลาบู่หนึ่งชนิดนะคะวงปลาสลิดนะคะสองชนิดแล้วก็วงปลาหมอช้างเหยียบนะคะซึ่งเราพบหนึ่งชนิดนะคะค่ะสำหรับลำดับที่หกนะคะก็คือปลาในอันดับไซรูริฟอร์เมสนะคะก็ได้แก่วงปลากด พบสองชนิดนะคะวง ปลาเทศบาลนะคะพบหนึ่งชนิดนะคะแล้วก็วงปลาสังกวาดนะคะพบหนึ่งชนิดนะคะและวงปลาเนื้ออ่อนเนี่ยอีกสามชนิดนะคะ สำหรับปลาในอันดับที่เจ็ดนะคะก็คือปลาในอันดับซิมบรานชิฟอร์เมสนะคะก็คือวงปลาหลดนะคะพบสองชนิดแล้วก็วงปลาไหลอีกหนึ่งชนิดนะคะที่เป็นปลาไหลนานะคะแล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือปลาในอันดับนะคะเตตราโอดอนนะคะตริฟอร์เมสนะคะก็ได้แก่วงปลาปักเป้านะคะสำหรับในงานวิจัยครั้งนี้เราก็พบปักเป้าหนึ่งชนิดค่ะ ค่ะสำหรับการศึกษาครั้งนี้นะคะ เรายังพบว่ามี พบปลาต่างถิ่นด้วยนะคะ หรือว่า alien species นะคะ ซึ่งจากการศึกษานะคะจำนวนนะคะสามชนิดทีเดียวนะคะ ที่เราพบชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกรานนะคะ invasive alien species นะคะ ในแหล่งน้ำชนิดนี้ค่ะจำนวนหนึ่งชนิดก็คือ จากภาพนะคะก็คือจะเห็นหมายเลข A ก็คือเป็นปลาซักเคอร์นะคะ แล้วก็ปลาต่างถิ่นประเภทที่ไม่รุกรานนะคะ เราพบครั้งนี้สองชนิดนะคะ ก็คือเป็นปลาในนะคะ หมายเลขที่เราเห็นนะคะ เป็นสัญลักษณ์ B นะคะ แล้วก็ชนิด C นะคะ ก็คือปลานิลนะคะ ซึ่งเป็นปลาต่างถิ่นประเภทที่ไม่รุกรานนะคะ และนอกจากนี้ยังพบปลาที่มีสถานภาพนะคะ มีแนวโน้มเกือบอยู่ในข่ายใกล้สูญพันธุ์นะคะ เราพบหนึ่งชนิดนะคะ ก็คือปลาแดงน้อยนะคะ ค่ะสำหรับสรุปและอภิปรายผลการทดลองนะคะ ซึ่งจากการศึกษาความหลากชนิดของพันธุ์ปลาในลำน้ำชีสู่ความยั่งยืนของชุมชนในจังหวัดสุรินทร์นะคะ พบปลาจำนวนทั้งสิ้นนะคะ แปดอันดับ สิบเก้า วง สี่สิบเจ็ด ชนิดนะคะ โดยพบปลาในอันดับไซพรีนิฟอร์มหรือว่าอันดับปลาตะเพียนนะคะ มากที่สุดนะคะ แล้วก็รองลงมาก็คือปลาในอันดับนะคะ Perciformes นะคะ ซึ่งเป็นอันดับของปลากระพงนะคะ และ อันดับของปลาหนังนะคะ หรือว่าไซรูดิฟอร์มเนี่ยเป็นชนิดรองถัดมานะคะ แล้วก็เราพบว่านะคะการศึกษาครั้งนี้วงปลาตะเพียนนะคะ หรือว่าไซพรีนิดีนะคะเป็นวงที่มีจำนวนชนิดมากที่สุดถึง สิบแปด ชนิดนะคะ แล้วก็รองลงมาก็คือวง โคบีตอยดีนะคะ สี่ ชนิดนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับการทดลองหรือว่าการศึกษาของเบอร่าในปีคริสตศักราชนะคะ สองพันหนึ่ง และนิลสันนะคะปี สองพันหก นะคะ ได้กล่าวรายงานว่าปลาในอันดับนะคะไซพรีนิฟอร์มเมสอยู่ในวงนะคะ ซึ่งอยู่ในวงไซพรีนิดีเนี่ยนะคะ หรือว่าวงปลาตะเพียนเนี่ยนะคะ เป็นอันดับและวงของปลาน้ำจืดนะคะ ที่เด่นที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ส่วนปลาในวงอื่นๆนั้นนะคะ เป็นปลาที่พบได้โดยทั่วไป โดยอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำนิ่งนะคะ แล้วก็แหล่งน้ำไหลในระบบลุ่มน้ำโขงนะคะ ซึ่งเรนบอตนะคะในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าหก แล้วก็วิทยานนท์นะคะในปีคริสตศักราช สองพันแปด ได้กล่าวไว้นะคะ ส่วนสำหรับชนิดที่พบนะคะเป็นพันธุ์ปลาต่างถิ่น สาม ชนิดนะคะ แล้วก็พบปลาที่มีสถานภาพที่มีแนวโน้มเกือบอยู่ในข่ายนะคะใกล้สูญพันธุ์อีกหนึ่งชนิดนะคะ ซึ่งปลาชนิดที่พบเป็นปลาต่างถิ่น สาม ชนิดเนี่ยนะคะ ก็คือเราจะเห็นว่านะคะสอดคล้องกับการศึกษาของอภิชาติและคณะนะคะในปีพุทธศักราชนะคะ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ ได้กล่าวว่าปลานิลและปลาในเนี่ย เป็นปลาน้ำจืดนะคะ ปลาน้ำจืดต่างถิ่นที่นำเข้ามาเพื่อใช้ประโยชน์ในด้านของการเพาะเลี้ยงนะคะ เพื่อเป็นอาหารแล้วก็เป็นปลานะคะที่จัดอยู่ในประเภทที่ไม่รุกรานนะคะ นอกจากนั้นนะคะเรายังพบชนิดปลาที่มีการแพร่กระจายนะคะกว้างซึ่งพบทั้งสองสถานีนั่นเอง แล้วก็พบในตลอดฤดูกาลด้วยนะคะ ซึ่งมีทั้งสิ้นนะคะ สามสิบเอ็ด ชนิดนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีการพบชนิดการแพร่กระจายแคบด้วยนะคะ เฉพาะในสถานีที่หนึ่งที่เราพบนะคะ ก็คือมีหนึ่งชนิดค่ะ ก็คือปลาในนะคะ ซึ่งสถานีที่หนึ่งเนี่ยก็คือบริเวณบ้านอาลอดนแบนนะคะ ตำบลนาดีอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็พบเฉพาะที่เราพบในสถานีที่สองนะคะ ก็คือปลากระสงแล้วก็ปลากดหินนะคะ สถานีที่สองก็คือบ้านตากลางนะคะ ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่ง เมื่อพิจารณาการแพร่กระจายเนี่ยเราจะเห็นนะคะว่ามีการแพร่กระจายนะคะ ทั้งที่พบกว้างทั้งสองสถานีนะคะ แล้วก็พบเฉพาะในสถานีที่หนึ่งและก็ในสถานีที่สองนะคะ แล้วก็ ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยนะคะ จากการสำรวจนะคะ ชนิดพันธุ์ปลาในลำน้ำชีในครั้งนี้นะคะ ถือเป็นข้อมูลนะคะ พื้นฐานทางด้านทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ที่มีคุณค่าต่อชุมชนนะคะ ในท้องถิ่นทั้งที่อาศัยอยู่บริเวณริมน้ำนะคะ และบริเวณใกล้เคียงด้วยนะคะ รวมทั้งหน่วยงานองค์กรต่างๆนะคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์นะคะ สามารถ เป็นเครื่องมือนะคะ ที่จะดำเนินการในการจัดแผนนะคะ จัดแผนการอนุรักษ์ และก็การใช้ประโยชน์จากความหลากชนิดของพันธุ์ปลาเนี่ยให้เกิดความยั่งยืนในลำน้ำชีนี้ต่อไปนะคะ ซึ่งเป็นสายน้ำสำคัญนะคะ ที่มีประวัติวัฒนธรรมของชุมชน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันต่อไปนะคะ ค่ะ งานวิจัยนี้นะคะ ผู้วิจัยและคณะนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ชาวประมงนะคะ ผู้นำชุมชนในเขตพื้นที่บ้านอาลอโดนแบนนะคะ โดยเฉพาะคุณตาสมบูรณ์ปัจจัยเตนะคะ แล้วก็อดีตกำนันเอือกมีแก้วนะคะ ที่ ได้ให้ความอนุเคราะห์นะคะ ข้อมูลแล้วก็อำนวยความสะดวกนะคะ ออกพื้นที่เก็บตัวอย่างนะคะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ชาวประมงอยู่ที่อาศัยอยู่บริเวณ พื้นที่ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะ ที่ได้อนุเคราะห์สถานที่ในการทำวิจัยนะคะ และก็สุดท้ายนะคะ ขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาตินะคะ วช ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ที่ได้ให้ทุนสนับสนุนการวิจัยในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ